งานใหญ่เลยงานนี้ แอปเป๋าตังครับเขาบอกออกมาเลยนะถูกคนเดียวเลยซื้อสลากจากแอปเป๋าตังคนเดียว22ใบ ย้ำว่า22ใบ132ล้าน สลากเนี่ยเขาเพิ่มจำนวนพิมพ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะ จัดการเรื่องคนที่ขายสลากเกินราคาแต่เราเห็นนะ แก้ไม่ได้นะกลับมาขายใบละ100 120อีกแล้วอะ งงเหมือนกันแล้วเวลาไปซื้อในแอปเนี่ยบางทีเลขก็ไม่ได้ เนี่ยอย่างคนเนี้ยซื้อไปเลยคนเดียว22ใบเนี่ยคือยังไงกัน ถูกไปเนี่ย132ล้าน แล้วอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างอะสมมุติว่าถ้าถูกหวยคนเดียว132ล้านจะทำยังไง ต้องใช้เงินก่อน ต้อง plan ละ ใช้เท่าไหร่เก็บเท่าไหร่ออมเท่าไหร่ ซื้ออะไรดีซื้อกองทุนอะไร ซื้อหุ้นตัวไหน อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ซื้ออะไร ช้อปปิ้งยังไงทำบุญที่ไหน คิดเยอะเนาะหลายอย่าง <laughs> คิดเหมือนถูกเอง อยากถูกบ้างอะ